ได้ นี่นะ ได้นี่นะ ได้นี่นะ แต่ว่าเดินไม่ได้
ลองใส่ดู ว่าเดินได้ไหม
ไม่แกะนะ
หืม
แกะกัน
แกะไม่ได้ เพราะเอาฟังเท้าเล็ก
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้เพราะว่า
เอาคู่ใหม่
หากระป๋องใช่ไหม
หากระป๋อง
ไหนนะ อยู่นี่ ย้ายมาตรงนี้แล้ว นี่ไง สวยนะลูก
มาม่าเปิดให้
<laughs> ระวังมือก็เบาๆช้าๆซอยเท้ารัวเลยนะซอยเท้ารัวนะ
เอาใส่รองเท้า คู่นี้ คู่นี้อะไร คู่นี้
เหมือนกัน
ฟังกัน ฟังกัน ฟังกัน
กันอะไรอ่ะ
ฟังกัน ฟังกัน
กันแปลว่า กั้นเหรอ อันนี้หนักหนักหนักให้ป๊าทำไม่เอาไม่เอา
จะไปเที่ยว
อืมยังไม่ไปเที่ยว
เดินด้วยหน้าเปล่า เดินหน้าลาเปล่า เดินหน้าล้อเปล่า กด ตรงไหน กดตรงไหนมา
ฝั่งนู้น
มาคะกดตรงไหน
อืม นี่ไง
มามาเปิด มามาเปิด เปิดยาก มามาเปิด